วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องคิดว่าต้องใช่ V.3 นะครับ ตอนนี้ช่องบินอีกแล้วนะ อ่า ต้องเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับ บินมาแล้วสามช่องนะตอนนี้ อ่า ก็ต้องทำช่องใหม่อีกแล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็อย่าลืมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ เป็นกำลังใจเนาะ ก็วันนี้อยู่กับเส้นทางมาจองสองนะครับ หรือว่ามาจองนะครับ เป็นเกมที่สาวก พี จี น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับนะ อ่า วันนี้นะครับ เอาทุนมาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มา
上你的牌了哦。
ทุนค่อนข้างที่จะ ถามว่าน้อยไหมก็ ก็น้อย อ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นทุนน้อยเนาะ เราสายทุนน้อย
五条。
ก็ขอเริ่มที่เบ็ดห้าเลยแล้วกันนะ ไปเลย ดูครับวันนี้ จะได้หรือเปล่ากับทุนมาครับ นี่ไง พูด <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมา จะแจกหรือเปล่าครับ เข้าเร็วอย่างนี้ไม่ค่อยได้นะ จากประสบการณ์ทั้งหมดที่เล่นสล็อตมานะ อ่า ไม่ค่อยแตก
条。
นะครับ ถ้าลงเร็วหรือเปล่า ถ้ามันจะแจกก็คือแจก ถ้ามันไม่แตกก็ไม่แตก เออ อยู่ที่อารมณ์มัน
东园一点红。
มาครับเบ็ดห้าก็ พันหนึ่งก่อนก็ได้นะ พันหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่จะได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
二条。五条。
ขอแบบดีๆหน่อย ร้อยยี่สิบแปดแล้วครับ ขออีกนิดนึงละ สองร้อย ไม่ได้ครับท่านผู้ชม สองร้อยยี่สิบแปดเบ็ดห้าต่อนะครับ ลงอีกแล้วครับคุณผู้ชม เอาว่ะ ฟรีแก้ตัวหรือเปล่า ฟรีแก้ตัวหรือเปล่า อือหือ ไม่จ่ายเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่เงียบเลยอะ
东园一点红。
มาครับสวยครับ สามมาอีก สวยงามครับ ไปอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่าเอายังไง มาครับได้อีกครับมาเจ็ดสิบเอ็ด สวยครับหกสิบเก้าแล้วมีต่อไหม มีต่ออีกสี่สิบยังไง อืม ร้อยยี่สิบว่ะ โอ้เพิ่มมาทีละนิด bet ห้า เข้าเร็วแต่มันไม่จ่ายขอยัด bet สิบเลยแล้วกันนะ ไม่ไหวละ ต้องยัดว่ะลงหรือเปล่าลงหรือเปล่าลงครับท่านผู้ชม bet สิบเอาว่ะ ได้มาอีกสองร้อยด้วยเอาดิแปดร้อยหกสิบละเออแปดร้อยหกบาท สวยงามครับ ลงแล้วครับ bet สิบมาดูกันครับ bet สิบ ลุ้นลุ้น จะได้หรือเปล่า สวยครับ อย่างนี้คูณหกต่อมีไหม สามแถวแรกมาหรือเปล่าไม่มายังไงครับแล้วยังไง สวย สวยครับเต็มหน้า แล้ววายอย่างนี้สวยงาม วายอย่างนี้สวยมากโอ้โห สวยมากๆวายแบบ เต็มหน้า เต็มหน้าเต็มหน้าโอ้สะใจมาก แต่ได้ มีอีกหรือเปล่า สวยครับนี่ไง ไปแล้วครับพันสี่ ไปแล้วพันสี่ว่ะ ผมจะลอง bet แบบ อัด bet ดูนะ สวยครับไปอีกไปอีกมีไหม สวยครับ พันหกว่ะ เดี๋ยวผมจะอัด bet นะ ได้สามครับ สวยงาม ขอห้าห้ามาครับสวยครับวายอย่างนี้นี่ไง วายอย่างนี้ห้าร้อยยี่สิบครับสวยๆ ไปอีก ต้องสุดอีก มีไหม ไม่มีว่ะจบฟรีว่ะสองพันห้า bet สิบครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมขออนุญาตอัด bet เป็น bet ร้อยเลยนะ ก็มาดิครับ ก็มาดิ อย่างนี้สวยครับ แปดพันหนึ่ง ยังไม่เข้าฟรีครับโอ้โหหนึ่งหมื่น มาดิ สองพันแปดอีก โคตรสุด นี่ยังไม่เข้าฟรีนะ นี่ยังไม่เข้าฟรีนะ ไอ้เหี้ยสองหมื่นว่ะ มาแล้วครับ ผมกลับมาแล้ว comeback ว่ะ ต้องอัด bet ว่ะ ต้องอัด bet เว้ย เอาดิ เอาดิ สามหมื่นหกว่ะ ต้องอัด bet อย่างนี้ต้องอัด bet สะใจ สามหมื่นเจ็ดไปครับท่านผู้ชม โอ้โห ก็พอดีกว่านะครับ สามหมื่นเจ็ดแล้วนะครับ กับทุน สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ กับการอัด bet ร้อยเราได้ผลนะ ดีนะครับที่ได้ผล อ่า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะครับ ช่องเก่าบินไปแล้วนะ อ่า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ